เอาครับวันนี้อยากกินปลาหมึกย่างนะครับจัดไปครับร้านนี้ครับ บารมีหมึกย่าง
<laughs>
อยู่ปากซอยรังสิต
แพ้เหรอลุงแพ้อ๋อ
นครนายก 12 นะครับ
อาหารทะเล
ไปลองชิมกันครับ สวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ
ครับ อันนี้ขายทุกวันไหมพี่
ขายทุกวันค่ะหยุดแต่วันอังคารอย่างเดียวค่ะ
หยุดวันอังคารครับ
ทานอะไรดีคะไว้ก่อนจ้า
วันนี้ลูกค้าเยอะมากนะครับ มีราคาหมึกไข่หมึกกระดองหนวดปลาหมึก
ค่ะ พี่อยู่ให้ย่างไว้ย่างนานไหม ค่ะ ก็สักครู่อะค่ะพี่ คู่กี่นาที
ลูกค้ามาแล้วครับ
แล้วแต่ตัวใหญ่ตัวเล็กค่ะ5 นาทีก็ได้ค่ะคุณพี่แป๊บนึงค่ะ
นี่เดี๋ยวเราจัดอันนี้นะครับ
ค่ะทานอะไรดีคะ10 บาท10 บาทเลยค่ะได้ค่ะ
อันนี้เท่าไหร่นะพี่
ค่ะ 100ค่ะมีตัวใหญ่ตัวเล็กบางวันก็90ค่ะแล้วแต่ไซส์แต่ละวันใช่ค่ะ
หมึกไข่ หมึกไข่ อ๋อครับแล้วแต่ไซส์ใช่ไหมฮะ ครับ เดี๋ยวจัดนี่ครับ ปึ๊บ ลองครับหมึกไข่แบบตัวใหญ่มากฮะ ดู
เลือกเลยค่ะได้ไหมคะจัมโบ้
กระดองครับ
ค่ะ
กระดองมีถ้าสองตัวเท่าไหร่พี่
สองตัว80ค่ะ
อ๋อสองตัว 80ลองกระดองครับ
สองตัว80 บาท ถ้าสามตัว 100ค่ะ
ครับผม นี่ครับ อะไรดี ปึ๊บ อันนี้จะเป็นคอใช่ไหมพี่นะ
ใช่ค่ะคอปลาหมึก
ครับ โอเค อันนี้ของผมครับ
ค่ะ
ครับพี่ ว้าว น่ากินมากครับ
สวัสดีค่ะทานอะไรดีคะ
ร้านนี้ลูกค้าเยอะมากครับ ผมผ่านหลายรอบแล้วลูกค้าเยอะมาก
80ค่ะสามตัว100ค่ะพี่
ขายเยอะไหมพี่วันเฉลี่ยประมาณ
คอก็ประมาณ10 โลได้ค่ะจ้าอันนั้น100ค่ะพี่ได้แล้วค่ะ
ครับ
ทันเหรอ อ๋อได้ได้
ร้านนี้มีหลายอย่างนะครับ
ได้ได้
ใครอยู่ใกล้ๆแถวสะพานแดงคลอง1ลองแวะมาทานได้ครับ
จ้าเช็คเลยค่ะ กระดองสองหมึกสายหนึ่งนะคะ ใส่น้ำจิ้มเลยไหมคะ เลยค่ะ ใส่ได้ไหม จะปนหวานเลยนะ ได้ได้ค่ะได้ค่ะ30 40จุดนี้50 บาทค่ะสวัสดีจ้าทานอะไรดีจ้าเลือกเลยค่ะ10 บาท10 บาทเลยจ้า ของคุณพี่ใส่น้ำจิ้มเลยไหมคะกระดองไม้เดียวแยกค่ะแยกนะคะ 50 บาทค่ะ
ก็จะไปซื้อนั่นดูแล้ว
จ้าขอบคุณค่ะ 80 บาทค่ะ จ้าขอบคุณค่ะผักด้านหน้าเลยนะคะ หยิบได้ค่ะของพี่ใส่ถ้วยหรือใส่ถุงดีคะ
ใส่ถ้วยเลย
ใส่ถ้วยนะคะ รวมหมดเลยใช่ไหมคะคุณพี่ หมึกสายวันนี้ไม่ค่อยสวยหน่อยค่ะพี่มันเป็นสายน้ำมันแบนนิดนึง ถ้าเป็นหมึกสายแห้งมันจะเป็นช่ออยู่ตลอดถ้าเป็นสายน้ำในระหว่างมันก็จะแบนไปนิดนึง ช่วงนี้หมึกสายน้ำไม่หมึกสายแห้งไม่มี
เด้งๆเลยครับน่ากินมาก นี่อันนี้หมึกไข่
อันนี้ไข่เต็มตัว
ครับ ว้าว
ค่ะน้ำจิ้ม ใส่หวานไหมคะ
หวานนิดนึงครับ
<laughs>
มาเดี๋ยวมาลองชิมกันครับได้แล้ว ได้แล้วครับมาลองชิมกันนะครับ มาลองชิมกันครับ
กินน้ำ
นี่ฮะชิมหมึกไข่ก่อน
อะไรดีจ้าเลือกเลยค่ะ 10 บาท10
น้ำจิ้มเขาเด็ดนะ
บาท
แซ่บมากซีฟู้ด
ค่ะ
หวานนิดๆอร่อยฮะเด็ดจริง
ค่ะ2 4 6ค่ะ6ไม้ค่ะ
หมึกไข่ ไปครับเต็มปากไปเลย
อะไรดีจ้า10 บาท10 บาทเลยค่ะลูกชิ้นไส้กรอกก็มีค่ะ10 บาท10 บาทเลยจ้ะ
ใครสายหมึกย่างนะแนะนำเลยครับร้านนี้ เด็ดจริงครับ
ค่ะขอบคุณ
ไปครับไข่ ไข่หอมมาก
ค่ะเลือกเลยค่ะ ชิ้นไส้กรอกจัมโบ้ก็มีค่ะ
สุดยอดครับ <coughs> ลองหมึกกระดองครับ
<laughs> สดไหม
กระดองไป โคตรอร่อยครับ น้ำจิ้มโคตรเด็ด จิ้มเด็ดมากครับ สุดยอดจริงครับ ฝากไปเลยครับร้านนี้ <coughs> บารมีหมึกย่าง คลอง1รังสิตนครนายกคลอง1นะครับสะพานแดง ปากซอยรังสิตนครนายก12ฝากไว้ครับอร่อยเด็ดสายคลองร้านนี้อร่อยเด็ดจริงครับ ครับร้านเปิดทุกวันใช่ไหมพี่
เปิดทุกวันค่ะหยุดทุกวันนะ
ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
ประมาณ4 โมงเย็นค่ะถึง4 ทุ่ม
4 โมงเย็นถึง4 ทุ่มนะครับ
ค่ะค่ะ
ใครสนใจมาทานได้นะฮะบารมีหมึกย่างรังสิตนครนายก12นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แถวสะพานแดงฮะร้านนี้อร่อยเด็ดจริงครับ
นี่ใส่น้ำจิ้ม